สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐฏธิดา โจมฤทธิ์ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาการพัฒนาชุมชน วันนี้มาสัมภาษณ์บุคคลตัวอย่างค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐการเพชรนุ้ยนะคะ ปัจจุบันอายุ 24 ปีค่ะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ มุมมองในการใช้ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าประเทศไทยนะคะ ก็คือได้เปลี่ยนไปเยอะมาก มุมมองในการใช้ชีวิตก็คือเปลี่ยนไปด้วยตามประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่เราแบบได้ผ่านได้เจอได้พบมานะคะ ซึ่งเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็คือยังศึกษาและก็ยังเรียนอยู่ ก็แบบตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเกี่ยวกับมุมมองในการใช้ชีวิตค่ะ คิดแค่ว่าตื่นมาแล้วก็ไปเรียนเรียนเสร็จก็คือกลับห้องมานอน แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แบบบางครั้งบางคราวนะคะตอนนั้นก็คือคิดแค่ว่าเรียนให้จบให้พ่อกับแม่ได้ภูมิใจในตัวของเรานะคะเรียนให้สุดแล้วก็เที่ยวให้สุด แต่ว่าพอเราจบมาแล้วเนี่ย เหมือนกับมุมมองของเราก็เปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราอยู่ในวัยที่แบบกำลังทำงาน แต่มันเป็นแบบเหมือนเป็นการเพิ่งเริ่มต้นในการทำงาน เพราะว่าก็เพิ่งทำงานได้แบบแค่1 ปี 2 ปี แบบยังไม่ได้มีอะไรที่แบบมันลงตัวอะไรขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้งานที่ทำก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งณตอนนี้นะคะ แล้วก็ในมุมมองของการใช้ชีวิตตอนนี้ในวัยทำงานก็คือ เหมือนกับเราจะต้องโฟกัสในเรื่องของการงาน แบบทำยังไงก็ได้ให้งานของเราแบบออกมาดีที่สุด และก็ทำงานให้เสร็จตามที่แบบได้รับตามสิ่งที่เขามอบหมายมาให้เราทำนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหลังเลิกงาน เช่นแบบได้เห็นท้องฟ้าพระอาทิตย์ตก หรือว่าแบบเปิดกล่องพัสดุแบบที่เราสั่งมาแบบนี้แบบก็รู้สึกว่าโอเคมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อยากทราบกระบวนการถ่ายทอดสืบทอดในการพัฒนาชุมชนของพี่หน่อยค่ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะคิดว่ามีส่วนช่วยในการพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นนักกรีฑาระดับโรงเรียนตั้งแต่อนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลย แล้วก็แบบเป็นนักกรีฑาในระดับแบบจังหวัดเลยค่ะ ก็แบบ มันทำให้เราแบบสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและก็ในนามของอำเภอ อีกด้วยค่ะ ค่ะก็คือได้เป็นนักกีฬาระดับ จังหวัดตั้งแต่อายุ10ขวบเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือเป็นนักกีฬาของโรงเรียนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เลยค่ะ หลังจากนั้นจบม.6 ไปใช่ไหมคะก็คือไปเรียนต่อมหาลัย แล้วก็ยังไม่ได้มีแบบโอกาสที่จะ เป็นนักกีฬา เพราะว่าด้วยความที่แบบเรียนมหาลัยคือมันเรียนหนัก แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นกิจกรรมในของรั้วมหาลัยมากกว่า โดยส่วนตัวก็คือเรียน นักศึกษาวิชาทหารด้วย แล้วก็แบบรู้สึกว่าในมหาลัยคือ ถ้าเป็นนสทเนี่ยก็คือกิจกรรมเยอะมากจะช่วยแบบสังคมช่วยชุมชนแบบเยอะมากไม่ว่าจะมีงานแบบลอยกระทง งานแบบต่างๆ ในมหาลัยก็คือต้องมีนสทช่วย ก็รู้สึกว่าแบบ ก็ได้พัฒนาชุมชนและก็ช่วยเหลือสังคมเยอะพอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ เป้าหมายในการใช้ชีวิตคืออะไรคะ
เป้าหมายในการใช้ชีวิตตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขที่สุดค่ะ ซึ่งความสุขตอนนี้ก็คือแบบ การได้ทำงาน การได้เจอแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีๆ แล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือ การมีเงินเก็บมีฐานะการเงินที่แบบมั่นคง มีบ้านมีรถพ่อกับแม่อยู่สุขสบายนะคะ และก็แบบมีร่างกายที่แบบแข็งแรงปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย แล้วก็แบบได้เจอคนรอบข้างที่ดี มีทัศนคติที่แบบ ในเชิงที่ดีด้านบวก แล้วก็ เหมือนกับใช้ชีวิตยังไงให้แบบ คนรอบข้างแบบของเราอะเดือดร้อนน้อยที่สุด แล้วก็แบบอันนี้นะคะก็คือที่เรียกว่าความสุขและก็เป็นเป้าหมายในการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย